จึงทำให้ต้องมีการตรวจสอบว่าน้องโวลต์เนี่ยได้นำเงินไปใช้ประโยชน์ในด้านการศึกษาจริงหรือไม่ ทำให้มีการเปิดการวางแผนการใช้เงินเพื่อทุนการศึกษาล้วนๆ สวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงจุดจบดราม่าจนทิพย์ของน้องโวลต์นักเรียนหญิงที่สอบติดคณะแพทย์มหาวิทยาลัยสารคาม แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม จึงได้มาเปิดบริจาคค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าที่มาแบบย่อๆของดราม่าเรื่องจนทิพย์ก่อนเลยนะคะ เพื่อทำให้คนที่ยังไม่เคยฟังเรื่องราวก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ #จนทิพย์เนี่ยเป็นกระแสอย่างมากค่ะ เนื่องจากน้องโวลต์ได้ออกมาเปิดขอรับเงินบริจาคจากผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนำไปเป็นค่าเทอมในการศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์ แต่ก็โดนจับผิดว่าอาจจะจนไม่จริง เพราะเขามักมีของแพงๆใช้ค่ะ ล่าสุดน้องโวลต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง เนื่องจากได้รับเงินบริจาคทั้งหมด 3.7 ล้านบาท โดยจึงทำให้ต้องมีการตรวจสอบว่าน้องโวลต์เนี่ยได้นำเงินไปใช้ประโยชน์ในด้านการศึกษาจริงหรือไม่ ทำให้มีการเปิดการวางแผนการใช้เงินเพื่อทุนการศึกษาล้วนๆ โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งต่างจากเดิมที่มีการแบ่งเงินบางส่วน เพื่อไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งผิดจุดประสงค์ในการบริจาคของผู้ใจบุญค่ะ โดยในการแบ่งเงินรอบใหม่นี้นะคะ ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับได้ เนื่องจากการแบ่งเงินออกเป็น 3 ส่วนมีดังนี้ค่ะ ส่วนแรกค่าใช้จ่ายในการศึกษาตลอดหลักสูตรในการเรียนคณะแพทยศาสตร์ ระยะเวลา 6 ปีจำนวน 1,700,000 บาทค่ะ ส่วนที่ 2 ค่าใช้จ่ายในการศึกษาระดับที่สูงขึ้น เพราะในอนาคตอาจจะมีการจ่ายค่าเรียนเพิ่มขึ้นจำนวน 800,000 บาทค่ะ และส่วนสุดท้ายคือเงินจำนวน 1,200,000 บาทนำเข้าสมทบในโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษา ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ให้ได้ 18 อำเภอ ไปตั้งเป็นกองทุนเพื่อเลือกเด็กนักเรียน เรียนดีมีฐานะยากจนให้ได้รับทุนดังกล่าวค่ะ จากการออกมาเคลื่อนไหวในการใช้เงินอย่างโปร่งใสของน้องโวลต์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้กระแสดราม่าได้จบลงและเป็นธรรมมากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้เล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครที่อยากจะให้เล่าข่าวไหนให้ฟังก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ